One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจพร้อมกับ FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดอยู่ที่โชว์รูม ตัวนี้นะคะเป็นงานเร่งงานด่วนเราต้องทำให้ถูกใจและประทับใจลูกค้าที่สุด เพราะลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดหนองคาย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถที่ FC จากหนองคายของพัดนะคะ มาจองรับรถเลยเป็นรุ่นอะไรและแต่งอะไรบ้างบอกเลยว่าหล่อสุดๆ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น 4 ประตู All New Triton ปี Model Year 2024 นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยรุ่น Ultra เกียร์ออโต้ตัวท็อป ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 127,000ด้านข้างพัดนะคะ จะเป็นสีเมทัลลิกก็คือสีบรอนซ์เงิน แต่ถ้าเป็นสีขาวจะเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยกันว่า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าแต่งอะไรบ้าง อันนี้เป็นชุดแต่งที่ลูกค้า request เองนะคะ ด้านหน้าตัวนี้จะใส่เป็นตัวสกู๊ปนะคะ ที่เป็นสกู๊ปของ RBS นะคะ สีเดียวกับตัวรถและตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของโลโก้ Mitsubishi จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถ แล้วก็มา match กับตัวเจ้าสามเหลี่ยมโลโก้มิตซูด้านล่างตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตทรง RBS นะคะ มีหูหลอกสีดำให้ด้วยนะคะ เป็นสเกิร์ต RBS แบบดำเงานะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆ แล้วมันก็จะมา match กับตัวครอบไฟหน้าที่เป็นครอบไฟหน้าแบบดำเงาเช่นเดียวกัน พร้อมๆ กับตัว C ที่ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้พัดทำสีให้นะคะ แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อทรง RBS 6 นิ้วแบบดำเงามีหมุดนะคะ ตัวนี้มาดูในส่วนล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กแวมไพร์ขอบ 18 นะคะ เพิ่มความหล่อด้วยยางซูแม็กแล้วก็ขอบยางตัวนี้จะอยู่ที่ 265/60 R18 แม็กตัวนี้จะเป็นแวมไพร์ลูกค้าสามารถเลือกเข้ามาได้เลยแบบที่ชอบ กระจกมองข้างตัวนี้ใช้วิธีการทำสีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวกาบข้างตัวนี้เข้าไป เป็นกาบข้างแบบดำเงานะคะ มือเปิดนะคะ ตัวนี้จะใช้วิธีการทำสีเหมือนกระจกข้างนะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบมือเปิดแบบดำเงาเข้าไปนะคะ มีตัวหนังสือไททันสีแดง พร้อมกับติดตั้งเป็นกันสาดนะคะ ทรงสปอร์ตด้านบนตัวนี้เลยนะคะ ภายในของเจ้า Ultra ตัวออโต้ท็อปนะคะ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ และเป็นเบาะหนังทั้งคัน กุญแจจะเป็นกุญแจ KLS นะคะ ป้องกันการโจรกรรม และก็มีปุ่มกด Push Start ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้วระบบ Full HD นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกับเชื่อมบลูทูธได้ด้วย และมีระบบนำทางด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วในส่วนตัวรถตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง จุดอับสายตากระจกมองข้างนะคะ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ติดตั้ง wireless charge จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 speed ในส่วนด้านหลังนะคะ จะมีช่องระบายอากาศตอนกลางให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาระบบ safety อัดแน่นไปเลยนะคะ กับราคาแค่ล้านนิดๆ เรามาดูการแต่งกันต่อเลยนะคะ ในส่วนด้านนอกตัวนี้จะติดตั้งเป็น สติกเกอร์ไททันออฟโรด 4x4 ซึ่งลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ลายนี้ก็ request มาได้เลย เราแถมจัดเต็มให้กับลูกค้าอยู่แล้ว หรือลูกค้าจะเลือกแบบสติกเกอร์ที่เป็นลายที่ลูกค้าต้องการ เราก็ทำกราฟิกโมเดลให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ เอาใจกันไปเลยดีกว่า มาดูในส่วนของ roll bar หลังตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็ก Outlander แบบใช้งานได้จริงนะคะ มีไฟเบรกตรงกลางให้ด้วย ลูกค้าก็สไตล์สายแต่งออฟโรดนะคะ ส่วนมากจะติดตั้งเป็น roll bar เหล็กซึ่งพัดก็แถมนะคะ ให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน แล้วก็ครอบไฟท้ายตัวนี้จะเป็นเซตเดียวกับครอบไฟหน้าก็คือเป็นเซตดำเงานะคะ มือเปิดตัวนี้จะทำสีให้ด้วยนะคะ แล้วก็ model year 2024 นะคะ จะมีที่ล็อกฝาท้ายให้เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันแบบดำเงานะคะ มีตัวหนังสือไททันสีแดง เดี๋ยวพัดจะพาไปชมนะคะ เจ้า Ultra เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะคะ สีบรอนซ์เงินที่แต่งจัดเต็มตามใจลูกค้านะคะ ว่าหล่อขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ บอกแล้วว่าช่องมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะ จัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าที่สนใจมิตซูทุกรุ่น ไม่ว่าจะอยู่เขตกรุงเทพปริมณฑลหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถฟรีถึงบ้าน และไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านนะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้ทั้งคันฟรีๆกันไปเลย พร้อมดอกเบี้ยถูกสุดๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ของเราโปรดีกว่าที่ไหน อย่าเพิ่งจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับพัดมิตซูจริงใจ เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับพัดได้ พัดจะเป็นคนตอบลูกค้าเองไม่มีแอดมินใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือโทรหาพัดที่เบอร์ 0831103784 สายด่วนสายตรงของพัดเลยนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปชมนะคะ ภาพบรรยากาศการส่งมอบ อีกช่องทางหนึ่งของพัดคือชื่อเพจว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่ง และลูกค้านะคะที่เข้ามาชม YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ กดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบลูกค้านะคะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดหนองคาย FC ของช่องมิตซูจริงใจนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปเจอกันที่จังหวัดอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นรุ่นอะไรและแต่งแบบไหนนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ